ไปกับรถคู่ใจบนเส้นทางที่หัวใจต้องการ
สนับสนุนโดยบริษัท LK Capital จำกัด บริการธุรกรรมเกี่ยวกับสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์ทุกชนิด อนุมัติฉับไวเข้าใจถึงความต้องการ ร้านมอเตอร์คลาสสิกช็อป Room Edition
อ่ะเดี๋ยวคราวนี้ผมว่าผมอยากให้หมอโดมช่วยพูด
ครับ ไหนๆมาแล้ว
ไหนๆก็มาแล้ว
ต้องคุยกันสักหน่อยหนึ่ง
ไหนๆก็ ช่วย เล่าให้ผมฟังบ้างดีกว่าว่า
อ่ะฮะ
กว่าที่คุณจะมา มีสตูแบบเนี้ย
อ่ะฮะ
ครั้งหนึ่งผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าคนทุกคนเขาเล่นรถทุกคนนะ
ผมพาเราญี่ปุ่น
แม่ง มันผ่านการโดนรถญี่ปุ่นมาก่อนแล้วทั้งนั้นมอเตอร์ไซค์ญี่ปุ่นมาแล้วทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นรุ่นอะไรก็ตามหมอโดมช่วยเล่าเริ่มต้นเลยว่า
อ่ะ อ่ะฮะ ใช่ครับ
คันแรกของหมอโดม
ตั้งแต่เกิดมาเลยเนี่ย ผมหัดขี่รถมอเตอร์ไซค์เป็น
อืม
ก็รถญี่ปุ่น
อืม
ก็คือที่ทำในรายการในตอนอีแก่ของแม่ผมนั่นคือ
Y
ไอ้นั้นเป็น
เออ V V
วี
V75
ผมตามดู
นั่นแหละครับก็คือตัวนั้นก็คือเกิดมาก็เก่าเลยก็เก่าแล้วอ่ะแล้วก็พยายามจะบอกแม่บอกพ่อบอกใครที่ไปส่งที่โรงเรียนว่าเวลาไปส่งเนี่ยอย่าส่งหน้าโรงเรียน
อืม
อายเพื่อน
อ๋อ
ยุคนั้นผู้ปกครองท่านอื่นเนี่ยมีโนวาแล้วมีสปรินเตอร์
อ่า
มีพวก AR ไมโครมีนู่นมีนี่
เบลอา
แต่บ้านเรายังเป็นวายอยู่เลยเราก็อายอ่ะเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยน้อยเนื้อต่ำใจว่าเฮ้ยทำไมรถบ้านเราเก่าจังหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็เลย
อืม อืม
รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ค่อยชอบ
อ่ะ
แต่วันหนึ่ง พอได้เริ่มมาเล่นรถเริ่มอะไรขึ้นเรื่อยๆเฮ้ยยุคนั้น Honda C กำลังมา
อ่ะ
ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นสาวกนั้นนะ
อ่ะ
เริ่มต้นจาก C65
ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะ
C65 ตัวแฮนด์ตรง
อืมที่65แฮนด์ตรงถังแยก
ถังแยกซื้อมาด้วยราคา 2,500 บาท
สุด
แล้วยุคนั้นอินเทอร์เน็ตไม่มี
ๆอืม
เวลาเลือกซื้อของต้องไปที่ไหนรู้ป่ะไปที่เขาช่องพลานเคยไปปะ
ไม่เคย
เขาช่องพลานจะเป็นสุสานรถมอเตอร์ไซค์ ซึ่งตอนนี้ไม่มีแล้วเมื่อก่อนเนี่ย
อ่ะ
คือเข้าไปเนี่ยให้เอาเครื่องมือไปด้วย
ไปแกะเองเลย
ไปแกะเอง ไปแกะทุกอย่างได้เองแล้วก็มาจ่ายตังค์ข้างนอก
อ๋อ
ต้องระวังงูระวังอะไรเพราะว่ามันเป็นป่า
อ๋อ
แล้วก็ไปเลือกแกะของพวกนั้น พอมาเป็น C65 เสร็จปั๊บเฮ้ยเริ่มขยับเฮ้ยแถวบ้านเราหมูมันเยอะ
อ่ะ
แล้วโดนทั้งตัวดีกว่าซื้อ C95
อืม 495
ด้วยราคาตอนนั้นประมาณสัก 6,000 บาท
6,000
6,000 บาท
6,000ก็ต้องมีประมาณเกือบ20 ปีนะ
ใช่ครับมา 6,000 บาทแล้วก็ซื้อมา แล้วทำสีเองด้วย สีกาใช้สีกากระป๋องนะกระป๋องซื้อสเปรย์ร้านมอเตอร์ไซค์ได้มาอยากได้รถสีครีม
อืม <laughs> กา
สีกา
ตั้มซื้อมาเลย
อืม
รื้อแล้วก็พ่นเองพ่นพ่นพ่นนี่คือยุคแรกที่เล่นแล้วก็เครื่องเนี่ยก็ส่ง ช่างเขาเรียกช่างเป๋
อ่าช่างเป๋
โชคสำโรงแล้วก็ไปหาอะไรพวกพี่ตีหัวนานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็อ่ะเล่นกันไปเรื่อยๆ
อ่า
พอถึงยุคนึงพอมายุครถอินวอย ก็เริ่มขยับแล้วพอเริ่มขยับมาอ่ะทีนี้โหรถเชียงกงเยอะ
อืม อืม
ทีนี้พูดถึงเรื่องมอเตอร์ไซค์ญี่ปุ่นนะ
อืม
เริ่มขยับมาเป็น SR
SR
เริ่มมาเล่น SR
400 500
เริ่มมาเล่น Clubman
GB
GB แล้วก็เริ่มมาเล่นทีนี้เริ่มขยับไปขึ้น chopper ญี่ปุ่นละเป็นคาวาซากิวันแคน400 นู่นนี่นั่น
อ่า อ่า วันแคน
ก็คือยังอยู่ในสายญี่ปุ่นตลอด
อืม
เนี่ยคือประวัติที่เล่นกันมาจริงๆแล้วก็มีอีกหลายตัวที่เล่นนะผม Honda Little เนี่ย
อ่า
ผมก็อีกฝูงหนึ่ง ยังเล่นอยู่รู้จัก
อืม
Little ไหม
อืม
ปล่อยข้ามมันไปเราคุยกันต่อ
โมเป็ดอะโมเป็ดรู้จักโมเป็ดไหม
อ่า
รถ
นี่คือรู้ไหมอ่ะ
จักรยานไงที่มีเครื่องอะ
แต่ยาม ทีเด็ดของผมมันอยู่ที่ตัวนี้สกูตเตอร์ญี่ปุ่น
สกูตเตอร์ญี่ปุ่น
ฟูจิแรบบิท
มี แรบบิทแล้วก็มีนกพิราบ
ตอนนั้นผมเป็นแรบบิทจำได้ว่าซื้อมาจากเชียงกงเนี่ยด้วยราคา
อันนี้แรบบิท 10,000 กว่าบาทมั้งช่วงนั้น
หมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาท
อืม
ซื้อ2คันด้วยนะคันหนึ่งเป็นออโต้
อ่า
สีแดงแดงเดิมเลย
อืม
เอ้ยสีแดงเดิมนี่เป็นเกียร์ธรรมดาแล้วอีกคันหนึ่งสีฟ้า
มันจะมี F S 300 S 600 อะไรพวกเนี้ย
ฟ้าขาว ใช่ครับ เป็นออโต้ทุกวันนี้รถยังอยู่นะตั้ม
นะ
อยู่พิพิธภัณฑ์เจษฎาเทคนิคมิวเซียม
อ๋อรับไปเรียบร้อย
รับไปเรียบไม่ให้คือไม่รู้ไปผ่านมากี่มือจนสุดท้าย ไปเข้าไปในพิพิธภัณฑ์หันดูรถ เอ้คันนี้เราเคยเอาไอ้ป้ายนี้อยู่
อืม
ในตรงฝาเก๊ะรถนี่ลองเปิดดูใช่เลยของเราเป็นสมบัติผลัดกันชมนะ
อ่า อ่า
ช่วงนั้นร้อนก็ต้องไปเราจะไปเล่นอย่างอื่น <laughs> อันนี้เป็นแนวทางของคนเล่นรถญี่ปุ่นก็คือบางทีอยากเล่นตัวอื่นมันก็ต้อง
อ่า อ่า สมบัติมันก็ต้องแลกเปลี่ยนกันผลัดกันชมไปบางทีจะอุ้มไปทุกอย่างมันก็พุงแตก
ขายต้องอะไร ใช่ใช่
นะครับแล้วจัยโกะอ่ะเอ้ยจัยโกะมีอะไรเรื่องราวเกี่ยวกับรถญี่ปุ่นเล่ามั่ง
ผมเริ่ม
นอกจากมีโอฟิโน่มึงแล้วเนี่ย
อันนั้นเราใช้งาน
ฮะ อ๋อ
<laughs> อ่า
เริ่มมาเหมือนกันตอนเรียน
อ่ะฮะ
อืม
พ่อซื้อไอ้นี่มา
เคยเรียนด้วยเหรอ
เรียนดิ
เรียน
อ่าโอเคโอเคต่อ
ต้องบอกไหมโรงเรียนไหน
ไม่ต้องไม่ต้อง <laughs> ไอ้ยี่นี่จะไฟกูตลอดเลย
พามาคุยกับใครเนี่ย พ่อซื้อรถมาสีแดง
อ่ะ
อ่ะฮะ
เป็น C 900
อืม
C 900 C 900นี่คล้ายๆ C 800ป่ะ
ไม่รู้อ่ะ C 900เป็นไง
อ่ะงงงงงง
แล้วตอนเรียนก็คือพ่อไซส์อย่างเงี้ยสามคน
สามคน
พ่อขี่อัด
เออ
อืม
สามไปเลยส่งหน้าโรงเรียน
สุดยอด
อื้อหือภูมิใจไหม
ก็ภูมิใจตอนนั้นยังเฉยๆว่าทำไมรถเก่า
อืม
อ่า แล้วตอนนี้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากกลับมาป่ะ
มาเริ่มโตมารู้จักเพื่อน
อืม
มารู้จักเพื่อนเพื่อนแนะนำพวกรถคลาสสิกเป็นรถพวกเรโทรเรโทรอะไรพวกเนี้ย
อะไรล่ะเลโท
พวกตระกูล KE อ่ะ
รถยนต์เหรอ
เป็นรถยนต์
อ๋อรถยนต์อ่ะ
เริ่มบ้าตั้งแต่ตอนนั้น
เออ
อืม
แต่ว่าไม่มีตังค์
อืม
พอเริ่มเข้ามาเล่นดนตรีตอนนี้ก็ยัง
ตอนนี้มีแล้วเหรอ ยัง
เข้ามาเริ่มเล่นดนตรีเป็นนักดนตรีที่ร้านนี่แหละร้านหมูกระทะเรโทรอะไรแถวเนี้ย
อ่า
อ่าอ่า
อืม
อ่า
ร้านกู
เออ
โอเคแล้วไงต่อ
มันมีรุ่นน้องมาขาย JX
อ๋อ
อืม
เริ่มจาก
JX
110เล่นเล่นไม่เป็นเลยแต่ซื้อเพราะว่าชอบแล้วชอบ
อ่ะ ซื้อมาล่ะ
ซื้อตอนนั้น5,000เอง
5,000
อ่าฮะมันร้อนเงินมันเอาไป
ทะเบียนโอนป่ะ
ฮะ
JX JX
อ่า
JX 110
อ่าฮะ
อืม
เราไปแต่งอะไรบ้างอะ
แล้วก็
ไอ้กูไม่สนใจหรอกว่ามันมึงซื้อยังไงแต่กูสนใจไอ้คนขายว่ะ ไอ้เหี้ย
อันนั้นอะซื้อมาไม่ได้ขี่เลย
อ่าฮะ
จากที่รถขี่ได้อะด้วยความที่ผมไม่เป็นไง
กับ
อ่า
อยากได้เฉย
การขี่ไม่ได้
ก็รถขี่ได้อยู่
อืม
รถมาเก่าๆรื้อหมดเลย
หรือหมดเลย
ทำสีก่อนแทนที่จะแบบจะไปไล่ทำเครื่องก่อน
อืม อืม
เพิ่งจะมารู้จากอาจารย์เพิ่งไม่กี่เดือนเนี้ยว่า
ก็ทำเครื่องทำอะไรให้มันวิ่งได้ก่อน
อ่า
ให้มันวิ่งได้ก่อน
สุดท้ายก็ปล่อยทิ้งไว้ที่ร้านเป็นซากไปอย่างนั้น
ทุกวันนี้อยู่ไหม
ทุกวันนี้ไม่มั่นใจแล้ว ผมไม่ได้ไปตามดูครับ
<laughs> อ๋อก็คือนี่คือจุดเริ่มต้นของการ
อ๋อ
อ่าฮะ
ได้รู้จักรถญี่ปุ่นมาครั้งหนึ่งก็คือเคยได้ซ้อน C900
อืม
แล้วก็มาเล่นเองแล้วซื้อเองก็คือ JX
ไม่จบ
ทุกวันนี้ก็คือมีความรู้สึกว่ากูไม่อยากจะแตะมันอีกแล้ว
อ่า ก็เลยเป็นพวกยามาฮ่ามีโออะไรเงี้ย
ไม่แต่ผมว่ารถญี่ปุ่นเนี่ยตั้มมันคือวัฒนธรรมนะ
มันหนีไม่พ้น
มันที่มันผูกพันกับคนไทยคนบ้านเรานะ
ผมยืนยันอยู่อย่างหนึ่งว่าไม่ว่าใครก็ตามที่ทุกวันนี้จะขับรถดีแค่ไหน
อ่าฮะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นบรรพบุรุษหรือ
อ่ะ
คุณพ่อคุณแม่
ครับ
ครั้งหนึ่งเคยผ่านการใช้งานรถมอเตอร์ไซค์ญี่ปุ่นมาแล้วทั้งนั้น
ใช่ใช่ใช่
ผมถึงได้บอกว่าบางทีบางคนลืมไปหรือเปล่า
อืม
ลืมไปหรือเปล่าว่าเฮ้ยกูขับนั่นกูขับนี่กูขับแพงกูขับถูก
อืม
มึงขับไม่ดีมึงขับถูกกูขับแพงแยกกันไปอย่ามายุ่งผมว่าบางทีมุมมองพวกนี้
มันเกิดการแบ่งแยก
มันเป็นการมุมมองที่
อืม
ผิดตรงนี้ว่าคุณลองย้อนกลับไปดูว่ากว่า ที่บ้านเรา
ครับ
จะมีมาได้ขนาดนี้
อืม
ครั้งหนึ่งเคยขี่รถ
อะไรกันมา
อะไรกันมา
อืม
แล้วอะไรล่ะที่ทำให้พวกคุณมีวันนี้ได้ทำให้พวกคุณมาแบ่งแยกชนชั้นของการเล่นรถได้
อืม อืม
ถึงได้บอกว่ารายการเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการเติมเต็มให้คุณรู้เติมความทรงจำเก่าๆของคุณกลับมา
นี่คืออยากถามกลับเลยนะตั้มว่าแรงบันดาลใจ inspiration อะไรอะ
เฮ้ยภาษาไทยกับกูดีวะ
ที่
ภาษาอะไรวะเนี่ย
ภาษาอะไรมึงวะเฮ้ยแปลอะไรวะ
ถึงวันหนึ่งที่ต้อง
มันแปลว่าอะไร
แปลว่าอะไรแปลก่อนดิแปลก่อนดิ
แรงบันดาลใจไงที่ต้องมาทำรายการ Japan Bike Way เนี่ยทั้งที่เรารู้จักกันมานานแล้วแล้วก็ตั้งมาเล่นรถญี่ปุ่นในมุมที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าแบบค่อนข้างลึกแล้วก็เล่นมาเกือบทุกสายทุกชนิด
อ่าฮะ อ่าฮะ อืม
ทั้งเล่นทั้งจัดงานทั้งอะไรต่างๆวันหนึ่งเราเป็นกระบอกเสียงให้กับ
ก็ต้องบอกก่อนนะว่าผมเองก็เหมือนกับหมอโดม
ครับ
ผมเองผมไม่ได้เล่นแค่รถญี่ปุ่น
เล่นทุกชนิดเหมือนกัน
ทุกชนิดเหมือนกันเวสป้า MZ BM เราจับมาแล้วรถยนต์เราก็จับมาเรโทเราก็เล่นมาหมดแต่ว่ายังไงสุดท้ายปลายทางผมก็ยังมีความรู้สึกว่า
อืม อืมอืม อืม อืม
ด้วยไซส์ผมตัวเล็กๆแล้วก็ความชอบกับการที่มันตามหาอะไรได้ง่าย
อ่า อืม
อืม
อะไรราคาไม่แพง
ครับ
ตัวรถเราสามารถจับต้องได้ในณเวลานั้นๆเราก็เริ่มมันมาแล้วพอมีความรู้สึกว่าเราหนีมันไม่ได้คือที่ว่าครั้งหนึ่งผมเคยเวลาเราก็ได้คุยกับคนเล่นทุกคนนี่รถพ่อผม
อืม
รถคันนี้ไม่ขาย
เออเนี่ยแหละมันคือความทรงจำอ่ะนะ
รถคันนี้อันนี้เวลาไปถามคนคุณลุงคุณปู่ถามเขามาว่าอยากจะซื้อขอซื้อต่อ
เออ อ่า
เขาก็จะเล่าว่าเชื่อไหมคันนี้ที่ไม่ขายเนี่ย ไม่ได้ว่าเรารวยหรือเราหยิ่ง
เขาจะมีเรื่องราวที่เล่าให้เราฟังเลย
อ่า ใช่
แต่สิ่งหนึ่งที่เขาจะบอกเราก็คือว่าคันนี้คือรถที่ทำให้มีวันนี้
ผูกพัน อืม
อืม
คือถ้าไม่มีคันนี้เราจะไม่มีวันนี้
อืม
เราขี่เราเข็นเราซ่อมเราประคุ้มครองเราดูแลกันมาตลอด ผมส่งของยกของเพื่อที่จะมาส่งลูกเรียน
อ่า ครับ
รวมสุดบางคนบางจนสุดท้ายของรถคันนั้นยังต้องขายเพื่อส่งลูกเรียนก็มีที่เขาเล่าให้เราฟัง
อืม
ขนลุกเลยปวดขี้
<laughs>
<laughs> ก็คือแบบจริงๆนะบางคนเล่าให้ผมฟังว่า บางครั้งเนี่ยเห็นรถเก่าๆแล้วน่ะนึกถึงอดีตคือคันสุดท้ายเคยขายแล้วส่งให้ลูกอ่ะได้เรียนมหาลัย
เออ ความทรงจำมันจะย้อนกลับมาเรื่อยๆอืม
บางคนยังเก็บไว้เพราะว่าร่ำรวยแล้ว ก็มีความรู้สึกว่าครั้งหนึ่งเนี่ย มันมีนอกจากเสื่อผืนหมอนใบแล้วจนสร้างตัวซื้อมอไซค์มาได้เอามอไซค์คันนี้มาทำให้มีทุกวันนี้เป็นกิจการรุ่งเรืองผมว่าเรื่องราวพวกนี้แหละที่ทุกคนหลายๆคนเล่นหลายๆคนเนี่ยลืมไปว่าเฮ้ยรถญี่ปุ่นรถมอไซค์ญี่ปุ่นที่คุณดูถูกกันอยู่ทุกวันนี้มันคือจุดเริ่มต้นของบรรพบุรุษของพวกเราหลายๆคนนะ
มันยังมี มันยังมีคันนี้ อืม
ถึงแม้จะไม่ทุกคนก็ตามก็ต้องย้ำว่าไม่ใช่ทุกคน
อืมอืม
อ่าฮะ
ผมเชื่ออย่างนั้นบางทีบางคนอาจจะเริ่มมาสายแพงๆเลยด้วยฐานะ
ครับ
แล้วแต่
แต่คนส่วนใหญ่อย่างเงี้ย คุณพ่อขี่ C900 ส่งลูกไปโรงเรียนอย่างเงี้ย
อืม
ขี่รถ
อืม
Y75 ทุกคนต่างมีเรื่องราวพ่อผมเองขี่สปรินเตอร์แต่ผมไม่ทันเพราะว่าพ่อชิงตายก่อน <laughs> ก็เลยไม่มีโอกาส
อันนี้ ผมเคยเอารถกลับไปคืนแม่นะ
อืม
เคยคิดเหมือนกันว่า ทั้งที่เรามี shop ทำสีทำนู่นทำนี่
อืม
แต่ผมก็พยายามจะไม่ไปแตะมันเพราะผมเคยคิดว่าผมเกิดมาผมเห็นมันในสภาพนั้นแล้วอ่ะ
อืม
ผมอยากให้มันอยู่แบบที่ความทรงจำผมมันอยู่นะตอนนั้นแล้วสตาร์ฟไว้
อืม อืม
ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ขี่นะเอาไปตั้งไว้บนเวทีที่ร้านแล้วก็จะบอกทุกคนว่าเนี่ยมันคือรถ
ใช่
ของแม่แล้วก็รถ
มันนอกเหนือจากรถ
มันมีความอย่างอื่น
มันเป็นเรื่องของความรู้สึก
อือฮึ
ถึงแม้บางคันเขาจะไม่ได้สมบูรณ์เขายังขี่อยู่
ใช่ อ่ะ
ไม่ได้อาจจะไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ยอมทำ แต่เขาจะไม่ทำเพื่อรักษาสภาพที่เขาเคยเห็นมาอย่างที่หมอโดมเป็น
อืม
อืม
ก็มีบางคนอย่างผมทำไมผมถึงรถผมทุกคันต้องรื้อทำใหม่หมด ผมมีความทรงจำว่า ผมซื้อรถเก่าๆมาแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันไม่มีวันจบสักทีผมแค่กำลังถามตัวเองว่าเราจะทำให้มันจบได้ไหม
อืม
อันนี้โฆษณานิดนึงนะผมติดตามงานเขียนของคุณตั้มนะ
อือฮึ
ใน Facebook Motor Classic Shop เนี่ย
ขอบคุณครับ
ติดตามงานเขียนมาตลอดผมชอบคำพูดหนึ่งว่าผมไม่รู้ว่ารถจะมีความทรงจำอะไรแบบไหน
อ่า
แต่ถ้ารถมาอยู่ที่เราแล้วเราจะสร้างความทรงจำ
ใช่
สร้างทุกอย่างของเราเองโดยการรื้อโดยการทำแล้วก็เป็น
คือใช่
memory ของเราเอง
ถูกต้องครับคือผมจะบอกอยู่ทุกคนอยู่เสมอเลยว่าเฮ้ยบางทีคุณได้รถมาแล้วเนี่ย ตำนานเราสร้างได้ความทรงจำต่างๆมันมาเริ่มที่เราถ้าคุณเอารถคนอื่นซื้อมาแล้วเสร็จแล้วคนถามคุณไอ้นี่มันรถคนนี้นี่ไอ้นี่คุณซื้อไอ้นี่มานี่ไอ้นี่รถคันนี้มันเคยขี่
อันนี้รถ ทั้งที่เราใช้ตังค์เราซื้อเป็นรถเรา
ไอ้ยี่รถกู
<laughs>
อยากจะบอกมึงเหลือเกินว่ามึงไม่ต้องพูดถึงแล้วกูซื้อมาแล้ว
อ่า
อืม
แต่ไม่ใช่เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งไหนที่จะทำให้ความทรงจำมันเปลี่ยนไปได้ล่ะ
อืม
รถมึงอยู่ไหนกูอยู่นั่น ก็คือหมายความว่ารถอยู่ที่ไหนคือตัวเรามันเป็นรถแทนตัวอย่างสีบานเย็นผม
อืม
อืม
ถูก อันนั้นน่ะเป็นเอกลักษณ์ที่ชัด
เคยเห็นเคยเห็น
สีบานเย็นผมไม่ว่าจะจอดอยู่ที่ไหนคนโทรหาผมเลยพี่ตั้มอยู่ไหน
เห็นรถอยู่
เอ้ารู้ได้ไงวะ
อืม
อยู่จากดิ
อืม
อ๋อใช่รู้ได้ไงวะผมยืนอยู่ข้างรถพี่เลย
อืม
อ๋อ
รถอยู่ที่ไหนตัวเราอยู่นั่นเป็นรถแทนตัวสำหรับผมเองมันคือเรื่องราวของการสร้าง
อืม
memory ให้ตัวเอง
ครับ
ก็เหมือนกันผมก็พยายามจะบอกน้องๆหลายๆคนว่าอย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียสว่าเฮ้ยสีกูแม่ง
อืม
เคยทำไม่เคยทำรถที่บ้านอย่างเงี้ยบางทีผมอยากจะบอกหมอโดมด้วยซ้ำว่าบางครั้งบางทีเนี่ยมันจุดเริ่มต้นของความทรงจำมันไม่ได้เกิดที่ว่าแค่ว่ามันในสภาพนี้แล้วจะเก็บมันไว้
อืมอืม อืม
แต่ความทรงจำมันนั่นคือความทรงจำของเราแต่เรากำลังจะทำความทรงจำของคุณพ่อคุณแม่ให้กลับมาใหม่
เรา ใช่
ครั้งหนึ่
ก็ได้นะ
งที่คุณพ่อคุณแม่เคยซื้อรถมามันใหม่ยังไง
อืม อ่า
ผมจะทำให้มันเป็นแบบนั้นเพื่อที่ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยความทรงจำของผมมันมีแล้ว
อ่า
อ่าฮะ
เกิดมาโตมาเจอสภาพนี้ใช่ไหม
อ่า
ต่อไปความทรงจำของคุณพ่อคุณแม่จะต้องกลับมา
อ่า
คือวันที่พ่อขี่ไปจีบแม่
อืม
วันที่พ่อออกรถครั้งแรกแล้วขี่มันใช้งาน
แต่ผมเคยกระซิบถามพ่อผม
เอาอย่าทำอย่ายุ่งกับกู
ไม่ใช่ถามพ่อพ่อครับ ถามจริงเหรอ รถบ้านเราเนี่ย ซื้อมือหนึ่งมาหรือเปล่าเป็นรถใหม่
มือสอง
พ่อแอบกระซิบอ๋อตอนพ่อซื้อมาก็เก่าอย่างนี้มาอยู่แล้ว <laughs> เราก็เลย
ไอ้ยี่ไปไม่เป็นเลย
ไปไม่เป็นเลยรู้สึกว่าอ๋อจะทำใหม่ก็ไปล้างความทรงจำพ่อบอกอ๋อซื้อมาก็เป็นอย่างนี้แล้วอ๋อนี่แสดงซื้อมือสองมา
อันนั้นก็อี
อีกเรื่องหนึ่ง
กกรณีอีกเรื่องหนึ่งไปแต่จริงๆแล้วผมว่าบางทีคุณพ่อเขาอาจจะกลัวว่าไอ้ควักเงินละควักเงินละ
อ๋อไม่
ไม่ก็คือความทรงจำของแต่ละคน
นี่ฮะ อืม
ต่างมีมุมและโมเมนต์ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
มี มุม อืม
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วก็อยู่ที่ว่าคุณเองต่างหากที่จะเลือก
ชอบแบบไหน ไปเลือก
ผมคุยกับแขกรับเชิญหลายๆท่านนะครับทุกคนจะพูดอย่างเดียวเลยว่าทุกอย่างในการเล่นรถไม่ว่าจะซื้อจะขายหรือจะทำหรือจะอะไรก็ตามแต่สิ่งเดียวเลยคือความพอใจ
อืม มันจบตรงนั้น
มันจบตรงนั้นจริงๆ
อืม
คือคุณพอใจแค่ไหนคุณทำแค่นั้น แล้วแต่ว่าผมแค่กำลังจะเปิดมุมมองอย่างที่ผมบอกแล้วกันรายการผมจะเปิดมุมมองใหม่ๆ
อืม
บางทีมันเป็นแค่แรงบันดาลใจ
อ่าฮะ
ผมเองแค่ส่งแรงบันดาลใจไปให้คุณได้เห็นในหลายๆมุม
ครับ
ส่วนพวกคุณเองจะเลือกเก็บมุมไหน
ไปเลือกเอา
ไปเลือกเอา
อืม
อย่างนั้นดีกว่าแต่ในเนื้อวันเนี้ย มึงเล่าน้อยอ่ะความทรงจำมึงอ่ะ
อืม
อ่ะก็
ไอ้ JX มันเนี่ยเรื่องของเรื่องคือ JX มันเคยเอา JX มันไป เคยเห็นไอ้ที่เขาถ่ายน้ำมันเครื่องตามปั๊มไหมที่เป็นหลุมอะ JX มันเคยหล่นลงไปในนั้น
สุดยอดไอ้เดี๋ยวเอาอันนี้ดีกว่า ตัดบท
เอาไง
เดี๋ยวไหนๆก็ผมก็มาแล้ว
ที่สตู
ผมขออนุญาตเยี่ยมชมสตูหน่อย
ได้ครับได้ครับ
ว่าคุณทำงานกันยังไงแล้ววันหนึ่งคุณทำอะไรบ้าง
อ้าว อ่ะฮะ
นอกจากคุณทำกระดอกกระแดกกระแดกไปวันหนึ่งผมเห็นในทีวีผมอยากให้คุณพาผมไปหน่อยว่าเฮ้ย้คุณ
ได อ่ะฮะ
สตูคุณเป็นยังไงแล้วก็ห้องตัดต่อหรือว่าคุณทำงานกันยังไงเดี๋ยวแนะนำให้ท่านผู้ชม
โอเค อืม ไม่ค่อยมีใครได้เข้านะเดี๋ยวพาไป
เทปนี้นะครับบอกไว้ก่อนเลยว่าเทปนี้ผมจะขอเป็น1เทปเลยถึงตอนไหนๆก็มาแล้วก็หากินกันเลยกับรายการรถนิยมแล้วพวกเราจะมาพบกันในรายการรถนิยมไม่ใช่
Japan เอาไปดีกว่าไป
ไป
เดี๋ยว
ไปกับรถคู่ใจบนเส้นทางที่หัวใจต้องการ